สวัสดีครับ พบกับผมนะครับใน GamerBall ที วี เราจะมาใน cast เกมในเกม Avatar Star นะฮะ
แพ้อะไรมึงตายกูว่า
แล้วก็มากับคุณอ่า รัสตาฟ้านะครับ
ไม่มีใครช่วยกูเลย
สี่ กับทหาร โฟอี ของเรา เราก็เตรียมตัวบู สวัสดีปีใหม่ สุดท้ายผมก็ฆ่าได้อยู่ดี มันก็ไม่ได้ยาก นะครับ เพราะสาย assassin นี่เป็นสายแบบติดพิษ โอ้โหสไนบวกห้า วินบอกเนี่ย พอดีว่ามีดผมได้บวกสี่มาแล้ว เราก็มาเริ่มกันกลัวนะ ก็นี้งานแฮมหน่อย
มาดิเหี้ย
อ้าวทหารโฟอีของเราตายแล้ว
เออไม่มาเว้ย เออมามามา
เออ
เหี้ยหลัง
กระตุกนะมัน
มามันถ่ายคลิปด้วยครับ
อ๋อ
พี่บอส
จะเอาลง YouTube ครับ ก็ที่แหวนเราก็จะเป็นเหมือนสัญญาณ ดูว่าศัตรูจะอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่า แล้วเราก็สามารถ พุ่งโดยทันไม่ทันวิ
นะฮะสู้เล่นตั้งนานสามหัว
แล้ววางระเบิด ก็เพิ่มเลือด
โอ้ฝั่งกูแม่งไม่ค่อยมีพยาบาลเลยเหี้ย
โอ้ มีแต่คน วี ไอ พีเลย
เราไม่เกินให้หมดอะน่าจะดี
ผมมันแค่คนธรรมดา กระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาแคสเกมนี้จะกระตุกมาก เพราะผมกำลังโหลดพวกแพทอะไรอยู่อะ
สามหนึ่ง
โอ้เกือบโดน เรียบร้อย
ติดพิษเหี้ยติดพิษ โดนมีด
อ้าว มันจะทดลองของอยู่ ตายเบย เดี๋ยวเวลาเช็คอินบาเรีย การกดศูนย์ ศัตรูอยู่ใกล้ๆ เราจะคิดว่ามันอยู่เท่านี้แล้วก็เตรียมตัวช่วยฐาน โฟร์ อี ของเรา แปด เอ้ามัวแต่นั้นเว้ย ไม่ไหวไม่ไหว โดนแหลกแล้วเล่นยากโอ้โห นะครับก็เป็นปืนบอกได้ ถ้าปืนบอกอย่างเงี้ยมันจะแรงมาก แล้วผมอยากได้ปืนแบบนั้นมากเลยอะ การโหวตไล่เหรอครับ ไม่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  ผมนิสัยดีผมจะไม่ไล่คนอื่น เมื่อกี้เจอลั่นใส่แขนรอบหนึ่ง วางระเบิด
แพ้ไอ้สัตว์เอ้ย
เยี่ยม
ไอ้สัตว์มึงไม่เข้ามาหรอก
โอ้โห สไนบวกแปด นะครับ รีบจบกันเลยดีกว่ามา เรามากักเกณฑ์เคียวโปเต้กันเคียวโปเต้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  เคียวโปเต้
กูไม่โหลดไม่เสียว่ะโทษโทษ
เคียวโปเต้ ไปไปมาเรายิ่งมันคง แค้นมากเลยครับคนนี้ คิดว่าสไนแรง โอ้
ว่ากูอัปเกรดสไนได้ไหม
เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับผู้ชม บ๊ายบาย
แล้วก็เอา
บ๊ายบาย